วันนี้นะคะเราก็จะมาทำลูกบอลคริสตัลนะคะอันดับแรกเราจะได้กระดาษแล้วก็มีกระดาษสติกเกอร์ใสใช่ไหมคะ A4 ให้เด็กๆแบ่งครึ่งตัดเป็น2แผ่นแบบนี้นะคะแล้วก็ กระดาษ A4 1 แผ่น อันนี้เชื่อว่าเด็กๆแต่ละคนมีอยู่แล้วเนาะไม่มีปัญหา อันดับแรกเลยนะคะเราจะทำลูกบอลนะตรงนี้เราจะใช้ดินสอนะคะร่างเป็นลูกบอลใครที่มีแก้วหรือภาชนะวงกลมใหญ่ๆเราอาจจะใช้ก็ได้นะคะทาบได้นะ ของ KruYam ก็จะวาดไปเลยไม่ซีเรียสนะว่าแบบจะต้องกลมเป๊ะนะคะไม่เป๊ะก็ได้นะ เอาแค่ดูแล้วเรารู้ว่ามันคือลูกบอลเนาะอันนี้เด็กๆเห็นไหมเอ่ยถ้าไม่เห็นเดี๋ยว KruYam เนี่ย จะ ใช้ปากกาเมจิกแทนดินสอละกันเนาะเพื่อที่เด็กๆจะให้ได้เห็นเส้นดินสอของ KruYam นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ลบเส้นดินสอที่ไม่ต้องการออกนะ เสร็จแล้วเราก็ใช้กรรไกรนะคะตัด ออกมาให้เป็นลูกบอล เราจะทำเป็นสโนว์บอลนะลูกบอลหิมะนั่นเองนะคะ เราก็จะได้ลูกบอลคริสตัลแบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะ พับครึ่ง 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 นะคะจากนั้นเราก็จะ ใช้ดินสอร่าง เว้นนะคะให้มีขอบแบบนี้นะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้กรรไกรตัด ตามรอยดินสอ เราก็จะได้ เป็นวงกลมเปล่าๆแบบนี้นะคะ พอได้วงกลมเปล่าๆแบบนี้แล้วนะ ต่อไปเราก็จะใช้สีนะคะระบายตกแต่งกรอบเราก่อน KruYamชอบดาว KruYamก็จะใส่ดาวไปเยอะๆ ตรงนี้อิสระเลยเด็กๆจะตกแต่งกรอบเป็นยังไงก็ได้ เรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้เป็นแบบนี้ ทีนี้เราจะมาทำส่วนที่จะอยู่ใน ลูกบอลหิมะของเรานะคะ เช่น KruYamอยากให้ บอลหิมะของ KruYamเนี่ย มีพื้น แล้วก็เอามา ภาพก่อน แล้วก็มีหิมะใช่ไหม ใส่หิมะลงไปนะคะ วาดหิมะไว้ก่อน อันนี้เป็นพื้นนะ KruYamทำพื้นไว้แล้ว ทีนี้ KruYamจะวาด ต้นสน เราอยากให้อะไรอยู่ในบอลหิมะ บางคนอาจจะทำเป็นเหมือนแบบปล่องไฟก็ได้นะคะ ก็ใช้สีเขียวระบาย สีKruYamขุ่นมาก ขอไปเหลาก่อน เรียบร้อยเห็นไหมเวลาใช้สีทุกครั้งสีควรจะแหลมนะคะ เพราะสีทู่เนี่ยระบายสียังไงก็ไม่สวยเนาะ ระบายสีให้ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ อย่าออกนอกเส้น เรียนแทรกสีมาแล้วใส่สีเหลืองสักหน่อย พอใส่สีน้ำเงินแล้วมันกลายเป็นสีเขียวเข้มกว่าเดิมอีก เราก็แทรกให้มันเป็นแบบชั้นๆได้ จากนั้นใส่ลำต้นลงไปด้วย เสร็จแล้วชิ้นที่หนึ่งเราก็จะ ตัด ได้แบบนี้แล้ว นี่เราก็วางทาบไว้ก่อนเนาะว่าเราจะวางไว้ตรงไหนใช่ไหมเมื่อกี้ มีอะไรอีกเราอยากวาด นี่ละกัน ตุ๊กตาหิมะ เพราะว่าเราทำเป็นสโนว์บอลเนาะเราก็วาดตุ๊กตาหิมะด้วย เด็กๆบางคนอาจจะวาดกล่องของขวัญ ใส่ลงไปด้วยก็ได้นะคะ Snowman เราอ้วนท้วนสมบูรณ์มาก หิมะไม่จำเป็นต้องสีขาวอย่างเดียวนะ เราอาจจะใช้สีฟ้าเนี่ย ไล่น้ำหนักได้ เราเรียนไล่สีมาแล้วใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ อ่อนกลางเข้มเนาะ แล้วก็ตัดออกมา เราต้องตัดให้เป็นชิ้นเล็กก่อนนะคะ เวลาที่เราจะตัดมันจะได้ง่ายขึ้น เด็กๆค่อยๆตัดนะคะ ระวังนิ้วมือด้วย ตรงไหนตัดไม่ได้เราอาจจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยตัดให้นะคะ นี่เราก็ได้แล้วนะคะ ทีนี้ เดี๋ยวเด็กๆดูนะ เราได้แล้วของที่จะอยู่ในสโนว์บอลของเรา บางคนอาจจะทำเป็นกวางเรนเดียร์หรือว่าทำเป็นของขวัญ เป็นคนก็ได้นะคะ ไม่ติดเลย ทีนี้เราจะดูวิธีการนะคะ อันดับแรกเลย นี่เราใช้แผ่นสติกเกอร์นี่ลองทาบดู มันจะพอดีปิดวงกลมพอดีใช่ไหม คว่ำลงนะคะ คว่ำลง คว่ำลงแล้วทีนี้ลอกแผ่นสีเหลืองออกนะคะ จากนั้นเราก็จะติด เห็นไหมติดเอาด้านสีเทาที่ไม่มีลายเราขึ้นนะคะ ตรงนี้อาจจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเนาะ พอติดเสร็จแล้วเรียบร้อยแบบนี้นะคะ เราก็จะคว่ำ ตอนนี้ด้านที่หงายอยู่มันจะเป็นสติกเกอร์เหนียวๆแบบนี้นะคะ เราจะคว่ำด้านที่เราระบายสีแล้วแปะลงไป เดี๋ยวอย่าพึ่ง <laughs> ลืมนะคะ เปิดกาวก่อน เราแปะตัวการ์ตูนของเราก่อนนะคะ ว่าเราอยากให้ตัวการ์ตูนของเราอยู่ตรงไหน แปะทับลงไปก่อน จากนั้นนี่ด้านนี้เราแปะกาวใช่ไหม เราใส่ลงไปเลย เราก็จะได้แบบนี้นั่นเองนะคะ เราอาจจะตัดเศษกระดาษเมื่อกี้สีขาวใช่ไหม เราอาจจะตัดเป็นวงกลมเพื่อเป็นหิมะก็ได้นะคะ ติดลงไป เรียบร้อยแล้ว นี่แบบนี้ใช่ไหม สติกเกอร์อีกแผ่นหนึ่ง สติกเกอร์อีกแผ่นหนึ่งนะคะ ทีนี้เราจะเอามาทาบประกบ เอาด้านที่ไม่มันไม่ลื่นลงไปนะคะ ด้านที่ลื่นอยู่ฝั่งนี้ ด้านที่ลื่นอยู่ข้างบน เราจะแปะประกบกัน นี่นะคะ เราจะใช้สติกเกอร์แปะประกบกันนะคะ ตรงนี้สติกเกอร์เราอาจจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยแปะให้มันประกบกันก็ได้นะคะ นี่ เราก็จะได้แล้วแบบนี้จะเห็นส่วนที่เหลือใช่ไหมเราจะใช้กรรไกร ตัด นี่ได้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ snowball นะคะ นี่ แบบนี้นั่นเอง มีฝีมือที่เราวาดรูประบายสีอยู่ด้วยนะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อด้านหลังนะ บางคนเขียนแต่แรกแล้วดีมากๆเลยนะ KruYam ลืมนะ ก็ต้องใช้ ปากกาเมจิกเขียนนั่นเอง นี่เขียนชื่อเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วค่ะ